มาครับวันนี้ผมได้กล้วยไม้มาใหม่ชนิดหนึ่งนะครับ เขามีชื่อว่าเอื้องมะลินะครับ หรือว่าหวาย ตะนอยนะครับ นี่ครับ ซึ่งต้นนี้ใบเขามีลักษณะพิเศษคือ ใบเขาด่างครับ นี่ครับลายใบของเขาครับ เดี๋ยวผมจะมาปลูกลงในกระถางกระบะไม้สักครับ เครื่องปลูกผมก็จะใช้เป็น ถ่านครับถ่านล้วนเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ครับปลูกเสร็จแล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนปลูกผมจะตัดรากเก่าออกบางส่วนนะครับ เพื่อให้รากใหม่ได้เกิดนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะยึดลำต้นเขาด้วยสายไฟนะครับ เพื่อให้ต้นเขาไม่โอนเอียงนะครับ เวลารากใหม่เขาออกมา ปลายรากเขาจะได้ไม่หักหรือขาดนะครับ เพราะว่าถ้าหักหรือขาดเนี่ยจะทำให้ต้นเขาชะงักนะครับ นี่ครับปลูกเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะไปไว้ในโรงเรือนนะครับครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาไว้ในโรงเรือนนะครับ ช่วงแรกผมจะไว้ในที่แสงแดดรำไรนะครับ แล้วก็จะรดน้ำเช้าเย็นนะครับ ประมาณสักเดือนหนึ่งเขาก็จะแตกรากใหม่แล้วครับ นี่ครับ กล้วยไม้ป่าหวายตะนอยครับ หรือว่าเอื้องมะลิครับ ใบด่าง